ทริปนี้ถึงจะไม่ค่อยสมหวัง แต่นั่นแปลว่า เราจะต้องได้กลับมาที่นี่อีกแน่นอน จนกว่าจะพบกันใหม่ ห้วยกุ๊บกั๊บ ทริปเนี้ยจะเป็นการเดินทางกลับมาแก้ไขอดีตที่ไม่ค่อยจะสมหวัง เราจะกลับมาทวงบางอย่างที่เราพลาดไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว
มีวัดก็เหมือนไม่มีวัดโยมเอ้ย
ทั้งทะเลหมอก หมู่ดาว อากาศหนาว และแสงแดด การออกเดินทางคนเดียวครั้งแรก ที่จะพาตัวเองกลับมาเจอกับเพื่อนตัวเล็กที่คุ้นเคย และน้ำผลไม้ที่คิดถึง อี พี ที่เป็นเหมือนการทดลอง แต่ดันได้ผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมาย นี่คือการเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บอีกครั้งของเรา มา จะเล่าให้ฟัง ที่นี่ก็อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่แหละ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะ ว่าการขึ้นไปที่ห้วยกุ๊บกั๊บ เราต้องเอารถมาจอด แล้วก็จะมีรถโฟร์วีลของโฮมสเตย์ลงมารับ แต่ละโฮมสเตย์ก็จะมีจุดนัดรับที่ไม่เหมือนกันนะ เช็คกันดูให้ดี
โทษนะครับ อันนี้ไปฝ้ายไปครับ
สำหรับเรา นี่จะเป็นทริปที่ทุกอย่างเหมือนเดิมเกือบหมด นอนที่บ้านฝ้ายโฮมสเตย์เหมือนเดิม
งั้นผมนั่งหน้านะ
คนที่มารับเราก็เมย์คนเดิม เพิ่มเติมคือครั้งนี้อุ้มลูก แล้วขับมือเดียว โหดสัตว์ ได้เวลาหนึ่งใน signature ของห้วยกุ๊บกั๊บละ
เย่
เราอาจจะมีภูมิต้านทานกับเส้นทางนี้พอประมาณแล้วอะนะ ครั้งเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าแป๊บเดียวก็ถึงละ
ชื่ออะไรครับ
นอกจากเราอะก็จะมีอีกสี่คนนะที่นอนที่ฝ้ายโฮมสเตย์
สองคนก็นอนห้องสอง
ของผมห้องหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีแค่เราที่มาคนเดียวจริงๆด้วย เก็บข้าวเก็บของกันก่อน เดี๋ยวออกไปตามหาเพื่อนเก่าของเรากัน ไม่รู้จะยังอยู่หรือเปล่านะ ห้องพักของบ้านฝ้ายก็ง่ายๆอ่ะ ฟูก หมอน ผ้าห่ม มุ้ง จบ ไม่มีแอร์ ไม่มีพัดลม ใครติดแกรมอ่ะ หาที่อื่นเลย แต่สำหรับเราอ่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว signature อีกอย่างของหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บเนี่ยคือหมาแมวเยอะมากเลยนะ แต่คนนี้ไม่ใช่เพื่อนเก่าแล้วนะ เพิ่งเจอกันครั้งแรกเลย ทำความรู้จักกันสักนิดนึง แล้วปล่อยให้เขานอนกลางวันไปก่อนละกัน แต่ช่วงบ่ายแก่ๆ ในวันสบายๆแบบเนี้ย คนที่ไม่ได้พกแฟน พกเพื่อนมาด้วยอย่างเราอ่ะ ก็ออกจะเคว้งคว้างนิดหน่อย
ไปคาเฟ่กัน
ไปหาอะไรทำกันดีกว่า
ทุกอย่างแม่งเหมือนเดิม ปกติคนเยอะไหมฮะคราวที่แล้วมาก็มีกรุ๊ปผมกรุ๊ปเดียว
หนอ
เหมาบ้านเลย <laughs> กรุ๊ปเดียว
ตอนนั้นพี่มากี่คนคะ
สี่คน
ตอนนั้นทันแม่ไหม
ทานครับ
ทันแม่
แม่นั่นแหละเป็นคนเชียร์ให้ผมกินเหล้าลิ้นจี่อะ
ใครมันจะไปลืมลงวะ
ว่างอะไรหาเรื่องเหนื่อยหาย ไหนวัดวะ
จริงๆนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่เมื่อหนึ่งปีที่แล้วอ่ะเราไม่ได้มา
ปีที่แล้วผมก็มาตอนเดือนปลายเดือนตุลา
อ๋อไปเดือนตุลา
แต่ว่าฝนตกผมเดินมาขึ้นมาวันนี้ไม่ได้มันเละ
อ๋อมาไม่ได้อ๋อมันเละใช่ไหม
นี่คือวัดเดียวบนนี้เลยเหรอครับ
ใช่ มีวัดก็เหมือนไม่มีวัดโยมเอ้ย
ที่นี่เขาจริงๆแล้วเขานับถือผี
เป็นชาติพันธุ์ใช่ไหมที่นี่
ใช่ใช่ใช่หัวลาหูมูเซอร์ ที่นี่มีสามสี มีมูเซอร์แดงจริงๆแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นพุทธเลยนะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคริสต์แล้วอีกห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเอ่อลูกครึ่งจีนมูเซอร์ขาว
จริงๆเรานั่งคุยกับหลวงพ่อเกือบครึ่งชั่วโมง
วัดเนี่ยของเราเนี่ยเป็นโครงการของสมเด็จย่าครับกับครูบาศรีวิชัยสร้างมาทั้งหมดปีนี้ปีที่หกสิบละ
ฮะ อ๋อ
เราขึ้นอยู่กับวัดศรีสุดาทางขึ้นดอยสุเทพ
ทั้งเรื่องชาวบ้าน
แต่จริงๆแล้วหลวงพ่อเนี่ย
เรื่องการท่องเที่ยว เรื่องชีวิตหลวงพ่อ
บวช
เรื่องสัพเพเหระ
จะลงยังไงล่ะ กระเถิบหน่อยครับ
หลวงพ่อบอกว่าจำวัดที่ไม่มีไฟฟ้าคนเดียวเนี่ยมาสี่ปีแล้ว จิตหลวงพ่อต้องแข็งขนาดไหนนะ นี่เราอยู่คนเดียวมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะก็เริ่มรู้สึกจ่อยๆแล้ว ไอ้การที่เราเดินไปนู่นไปนี่ คุยกับคนนู้นคนนี้อ่ะเราทำแค่เพื่อไม่ให้ความรู้สึกตัวเองมันเฉาไปมากกว่านี้ อี พี นี้อ่ะจริงๆมันค่อนข้างเป็น อี พี ทดลองซะมากกว่า ทดลองกับความรู้สึกตัวเอง ให้ได้ลองรสชาติใหม่ๆของการท่องเที่ยว แล้วเราก็บรรจงเลือกห้วยกุ๊บกั๊บ เพื่อให้ตัวเราเอง เห็นภาพบางอย่างทับซ้อนอยู่ในสถานที่เดิมๆ กิจกรรมเดิมๆ นอกจากการเดินป่าปีนเขาแล้ว นี่อาจจะเป็นความโรคจิตอีกอย่างของเราละมั้ง แล้วตอนนี้ ก็สาแก่ใจละ คิดถึงแฟนคิดถึงเพื่อนชิบหาย เอาเป็นว่าเราจะผ่านห้วงความรู้สึกสีเทาในช่วงเวลาของพระอาทิตย์กำลังจะตกไปได้ยังไงดีกว่า
ต้มฟัก กับไก่ ไข่เจียว ผัดวุ้นเส้น ว่าไง
แล้วก็ได้เจอกัน แบบถูกที่ถูกเวลา นี่แหละเพื่อนเก่าของเรา
ทำไมอ่ะ
อุ๋มอิ๋ม
โอ้ ขอลุงกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นกันได้ไหมได้ไหมขอกินข้าวก่อนได้ไหม ไม่เอาเหรอ ขอกินข้าวก่อนนะ นะเดี๋ยวค่อยเล่นกันนะ
เราไม่เคยคิดหรอกนะว่าคนที่มาช่วยเราอ่ะ
กินข้าวก่อนนะ
จะเป็นเพื่อนขี้อ้อนคนนี้
ได้ไหมคะ ขอลุงกินข้าวก่อนลงก่อนนะนะลุงนะ เอ้ย
เหมือนกับที่เขาชอบพูดกันว่าในการเดินทางที่แสนจะธรรมดา มีสิ่งพิเศษรอเราอยู่เสมอ แค่มันจะมาในรูปแบบไหนเท่านั้นแหละ
ทำไมอ่ะ อ่ะอ่ะกินด้วยกันอ่ะ เดี๋ยวมันก็หยดใส่หัว
ผ่านเวลามาจนถึงตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วว่าการหาความสุขกับการเดินทางคนเดียวสำหรับเรา มันโคตรง่ายเลย เราไม่ได้ต้องการอะไรมากหรือซับซ้อนอย่างที่คิด
แฟนมาหาลูก
แค่เพื่อนตัวเล็กๆ สองสาม คนเนี้ยเราก็ปลดล็อกจากทุกอย่างได้แล้ว
I'm so glad that I'll have you with me. With you, I feel like I'm dreaming, but I'm awake, I'm not here sleeping. By my side, you give good company. Left and right, I'll keep you safe. When I'm with you, I won't hesitate. Now you got me folding paper planes, so we can fly to outer space.
นั่นแหละทุกคนพอจิตมันกลับมาเป็นภาวะปกติการกลับมาห้วยกุ๊บกั๊บในฤดูกาลที่มันถูกต้องแบบเนี้ยทุกอย่างมันก็สวยงามอย่างที่มันควรจะเป็นการได้นั่งดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าคนเดียวเงียบๆมันก็ไม่เลวเลยนะ เหมือนพลังชีวิตมันถูกเติมกลับเข้ามาจนเต็มเลยแหละ
คราวที่แล้วแก้วมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นี่ <laughs> คราวที่แล้วมันเป๊กเดียวเองไม่ใช่เหรอ ไม่อันนี้จะเป็นอนาล็อก
เดือดดาลเหมือนเดิม
เออ
แก้วเนี่ยยาวไปทั้งคืน กิจกรรมยามค่ำคืนที่ห้วยกุ๊บกั๊บอ่ะก็ไม่พ้นนั่งจิบน้ำผลไม้ร้อนๆดูดาวไปเรื่อยๆ แต่มันก็น่าเสียดายที่วันนี้เป็นคืนเดือนหงาย แสงจันทร์สว่างจนกลบแสงดาวไปเกือบหมด เราทำได้แค่นั่งมองท้องฟ้าดูโลกมันหมุนไปเรื่อยๆ พร้อมกับมันเผาจากโฮมสเตย์ กับเด็กๆที่ยังวนเวียนเป็นเพื่อนกันตลอดทั้งคืน จนท้องฟ้ามันมืดสนิท สำหรับเรานี่เป็นค่ำคืนง่ายๆ ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยแหละ ห้วยกุ๊บกั๊บครั้งนี้ของเราก็คงไม่จบด้วยความผิดหวังอีกแล้ว เพราะทริปเนี้ยกำลังจะจบด้วยการตื่นมาพร้อมอากาศหนาว และทะเลหมอกตอนเช้าตรู่กับกลิ่นหอมของควันหุงต้มอ่อนๆที่สะท้อนวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้าน เราว่าเราตื่นเช้าแล้วนะ แต่อุ๋มอิ่มก็ตื่นมารอเราก่อนแล้ว
โอ้โห
เราไม่คิดหรอกนะว่าชีวิตเนี่ยจะได้มานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นกับแมวหนึ่งตัว แล้วก็คุยกันไปสิบสิบนาที ใครมาเที่ยวบ้านฝ้ายโฮมสเตย์ เราฝากเอ็นดูอุ๋มอิ่มด้วยนะ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมาก ปล่อยตัวปล่อยใจให้มันไหลไปตามกระแสของเวลาเรื่อยๆ แล้วก็ตามสูตรของโฮมสเตย์มีกาแฟกับข้าวต้มให้ แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกเลย ที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมโฮมสเตย์อีกสี่คน เพราะต้องมานั่งล้อมวงกินข้าวต้มกัน การเดินทางคนเดียวครั้งเนี้ย เราเจอกำแพงใหญ่ๆในใจของเราอีกอย่างหนึ่งนะ จริงๆอ่ะเราไม่ได้อยากรู้จักใคร
นี่มา
แล้วก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้จักเราเท่าไหร่ ตลอดการเดินทางของเราอ่ะ ไม่เคยแนะนำตัวกับใครเลย หรือไม่เคยแม้แต่จะถามชื่อคนที่เราคุยด้วยด้วยซ้ำเราว่านี่แหละ เป็นต้นเหตุที่ทำให้การเดินทางคนเดียวของเราอ่ะมันเหงาเกินไป หรือแม้กระทั่งคนที่ตามช่องเรามา ไม่ว่าจะจาก อี พี ไหน เราเชื่อว่าไม่มีใครรู้จักชื่อเราเหอะ คงถึงเวลาต้องลดกำแพงนี้ลง น่าจะทำให้การเดินทางของเราอ่ะสนุกขึ้นแน่ๆ ใครก็ตามที่ดูมาถึงตรงเนี้ย
บ๊ายบาย
เราอยากบอกว่า สวัสดีทุกคน เราชื่อแท็กนะ และเนี่ยคือช่อง Away From Home ยินดีที่ได้รู้จัก หวังว่าจะได้เดินทางด้วยกันต่อไปเรื่อยๆนะ นี่ก็คือบันทึกการเดินทางคนเดียวครั้งแรก ที่เราทวงสิ่งต่างๆที่ห้วยกุ๊บกั๊บกลับมาได้เกือบหมดเลย แล้วก็ยังได้ของแถมเจ๋งๆที่ไม่ได้คาดหวังมาด้วย ขอบคุณมากห้วยกุ๊บกั๊บ จนกว่าเราจะคิดถึงกันอีกที ไว้เจอกันใหม่